แม่ฟร้องแฉไม่หยุดเอ้หมดตัวตอนแรกบอกขอเลี้ยงดูลูกชาย แม่ฟร้องแฉไม่หยุดเหตุลูกชายเลิกเอ้ชุติมาเพราะฝ่ายหญิงหมดตัวตอนแรกบอกขอเลี้ยงดูเอง สุดท้ายมายืมเงินตนฟร้องเผยเป็นเด็กต่างจังหวัดซื่อหลงคารมน้อยใจอดีตคนรัก จากที่ฟร้องสุภกิจประสงค์และแม่วันคุณแม่ของฟร้องพร้อมด้วยทนายรัชพลศิริสาคร ได้มาเผชิญหน้ากับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่เอ้ชุติมานายนาอดีตแฟนในรายการโหนกระแส มีหลายประเด็นเกิดขึ้นมาในรายการเพราะนอกจากเรื่องรถเรื่องบ้านแล้ว ยังมีเรื่องที่ฝ่ายชายเล่นการพนันหลังจบรายการทั้งฟร้องและคุณแม่วันได้เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าว หลังจากที่ได้มาเจอหน้าพี่เอรู้สึกยังไงบ้างฟร้องผมยังสงสัยว่าทำไมไม่ยอมคืนรถให้ตามจริงคือรถตกลงกันว่าพี่เอจะเป็นคนผ่อนแต่อยู่ดีๆมาบอกว่าบ้านต้องการหาบ้านใหม่ต้องการหาคนซื้อแต่ผมตามเพื่อนพี่เอทุกคนเลย ตามไม่รู้จะตามยังไงแล้วผมก็อยากได้รถคืนเพราะพี่เอไม่ยอมผ่อนค้าง4 งวด ผมกลัวรถหายก็ไปแจ้งความร้องเรียนเพจสายไหมต้องรอดว่าผมอยากได้รถคืนมาจะได้จบปัญหา คดีที่โดนตอนนี้เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องรถที่กำลังจะโดนฟ้องล้มละลาย อาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ต้องไปปรึกษาทนายสิ่งที่เราต้องการจากพี่เอตอนนี้คืออะไรฟร้องก็แค่อยากให้รับผิดชอบที่เอาไปยังผ่อนค้าง 3-4 งวด จะเอารถมาคืนโดยบอกว่าค้างไม่ได้นั่นแหละครับหลังจากนี้ขอไปปรึกษาทนายและคุณพ่อคุณแม่ ทนายว่ายังไงบ้างเพราะเอบอกว่าไม่ได้ให้ด้วยความเสน่หา ทนายไม่ได้ให้โดยเสน่หาก็คือจริงๆตามสัญญาเขาต้องเป็นคนผ่อนทั้งหมดนะครับ แต่หลังจากไกล่เกลี่ยกันในรายการโหนกระแสก็อยู่ที่ว่าทางคุณฟร้องจะโอเคไหมเพราะเขาคืนรถมาแล้ว ทีนี้ส่วนต่างกับที่ค้างอยู่ทางคุณฟร้องจะต้องรับผิดชอบอาจจะต้องหารือว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า ถ้าโอเคก็จบเลยถ้าไม่โอเคก็ต้องไปว่ากันในศาล เพราะว่ามันก็มีสัญญาอยู่ตกลงกันไว้ว่ายังไงก็ต้องว่ากันตาม กังวลเรื่องสัญญาไหมไม่มีบัตรประชาชนสำเนาทนายไม่เกี่ยวครับก็มีพยานอยู่ในการลงชื่อมีลายเซ็นชัดเจน ในส่วนที่ฟร้องจะต้องจ่ายส่วนต่างอีกเท่าไหร่ถ้าอยากจะได้รถมาฟร้องปัญหาหลักคือค้างค่างวดอยู่ประมาณ4 งวดก็งวดละประมาณ 20,000 บาท ที่จะต้องจ่ายที่พี่เอไม่ยอมผ่อนยังอยากได้รถไหม ผมตกลงกับพี่เอตั้งแต่แรกตอนที่เลิกว่าฟร้องไม่เอาหรอกรถหนักบ้านไม่เอาหรอกเพราะว่าฟร้องก็มี รถของที่บ้านอยู่ที่กาญจนบุรีตอนแรกอยากให้พี่เอมีรถมีบ้านพอเลิกไปพี่เอก็มีทรัพย์สินใช่ไหมฟร้องก็บอกแม่ว่าพอถึงเลิกกันไปพี่เอก็จะมีทรัพย์สินของตัวเองมีบ้านมีรถ แต่พออันนี้มันกลับกันเลยก็แล้วแต่คนจะเชื่อเพราะว่าผมก็เป็นเด็กซื่อๆเด็กต่างจังหวัดหลงคารม ขอย้อนกลับไปสาเหตุที่เขาไม่ผ่อนต่อทั้งบ้านและรถฟร้องไม่ผ่อนต่อผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับทนายเดี๋ยวไปถามพี่เอดีกว่าครับ เป็นไปได้ไหมจะมีการแบ่งจ่ายคนละครึ่งทนายผมอยากเสนอเขาแต่เขาปฏิเสธก็เลยไม่ได้เสนอไปในรายการ ฟร้อง ตอนที่เลิกกันคุยอย่างดีเลยนะว่าพี่เอจะเป็นคนเอาบ้าน เอารถจะเป็นคนผ่อนต่อ พอผ่อนเสร็จปุ๊บหรือปิดทุกอย่างผมยินยอมโอนให้พี่เอจะยอมเปลี่ยนชื่อทุกอย่างเลย แต่คราวนี้คือมันไม่ได้ทนาย ในเรื่องนี้เดี๋ยวไปหารือกันอีกทีดีกว่าครับ พอวันนี้ประเด็นเปลี่ยนว่าเลิกกันต่างคนต่างหมดตัว การจากเล่นการพนันออนไลน์เราจะชี้แจงยังไงบ้าง ฟร้อง เรื่องพนันออนไลน์ที่ผมโดนโกงไป ผมไม่ได้เล่นผมโดนโกงจริงๆ มีคนทักเฟซบุ๊กมาว่าสนใจร่วมลงทุนไหม แล้วให้ผมไปสมัครก็ตามที่เห็นครับ ผมโดนโกง เหมือนให้ผมโอนไปเรื่อยๆ แต่ถอนไม่ได้ ผมก็แจ้งความจับทุกอย่างแล้ว แต่คืออัยการไม่สั่งฟ้อง เหตุผลที่ยอมลงทุน ผมไม่ได้เล่น ผมโดนโกงจริงๆ ผมลงทุนไปมีปัญหาหลายๆเรื่อง พี่เอต้องใช้เงินเยอะด้วยเดือนหนึ่งจ่ายเป็นแสนนะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งบัตรเครดิตและอื่นๆ เงินที่เอาไปลงทุนใช่เงินที่รีไฟแนนซ์ไหม ฟร้อง ไม่ใช่ครับ เงินที่ลงทุนที่โกงไปนานแล้วก่อนที่ผมจะเอารถไปรีไฟแนนซ์ เพราะผมก็ปรึกษาพี่เอนะ เขาก็อยู่นะที่ธนาคารมาเซ็นสัญญาที่บ้าน ผมก็ปรึกษาพี่เอว่าเอารถไปรีไฟแนนซ์ไหม เอามาหมุนเพราะเดือนหนึ่งจ่ายเป็นแสน ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด งานก็น้อยพี่เอก็งานน้อยรายได้ก็น้อยผมกลัวหมุนไม่ทันก็เป็นห่วง เลยบอกพี่เอเดี๋ยวมารีไฟแนนซ์กันนะ จะได้มีเงินหมุนจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าโน่นนี่นั่น แต่คือที่เห็นพี่เอกลับคำหมดเลย แม่รู้สึกยังไงบ้างที่ลูกชายเราต้องมาเผชิญเหตุการณ์แบบนี้ แม่ มันพูดไม่ถูกกับพฤติกรรมที่เขาทำตอนนี้ ที่เขากลับคำพูดทุกอย่างบ้านเขาจะเอาจะผ่อนเอง ตอนนี้เขากลับละเขาบอกว่าเขาซื้อเงินสดที่ว่ารถซื้อสด แล้วลูกชายเราเอาไปรีไฟแนนซ์มันไม่ใช่ละ เขากลับคำแล้วมันเสียความรู้สึก เอ๊บอกในรายการว่าส่งเสียเลี้ยงดูมา เรื่องเรียน แม่ ใช่อันนั้นคือข้อตกลงที่เขาไปขอลูกเราที่บ้าน เขาจะเลี้ยงดูเองนะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ เขาจะเอาน้องไปทำงานได้มีเงินเก็บแต่ทุกวันนี้ไม่เคยเลย โทรมาบอกว่าจะมีงานแล้วนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แล้วลงท้ายยืมเงิน 50,000 ได้ไหมทุกครั้ง6 ปีมาเนี่ย ตอนที่ไปขอเขาขอลูกแม่มาดูแลในฐานะอะไร แม่ คล้ายๆเขาจะคบกันเป็นแฟนคบกัน แต่เราก็บอกเขาแล้วว่าลูกรับได้ก็โอเค ลูกรักใครเราก็รัก ตอนนี้กระแสอาจจะตีกลับมาที่ครอบครัวเราเหมือนกัน ที่บอกว่าเลิกกันเพราะเขาหมดตัว แม่ ใช่พี่เอเขาไม่มีเงินจริงๆ แม่ทราบได้ยังไง เพราะเรารู้ปัญหาเขายืมเงินเราอยู่แล้วปัญหาลูกเราก็บอกว่าพี่เอไม่มีงาน เงินหมุนไม่ทัน ร้อง วันที่เลิกกันก็ออกจากบ้านไปเลย แม่ผมก็พยายามติดต่อโทรหาว่าเพราะอะไร เขาไม่ยอมรับสาย ไม่อะไรเลยได้แต่คุยกันในแชท มันก็ไม่โอเคพี่เอหนีปัญหาของเขาแหละ แต่ถ้าหลายคนจะมองว่าตอนที่พี่เอมีเงินเราก็ยังอยู่กับเขาพอเขาไม่มีเงินแล้วเราไม่อยู่ ฟร้อง ผมอยู่บ้านตลอดผมไม่ได้ทิ้งแต่พี่เอทิ้งผมผมงงมาก เพราะตอนแรกก็บอกพี่เอว่าสร้างครอบครัวด้วยกันนะ ซื้อบ้านซื้อรถ อยู่ด้วยกันแต่ไปไปมามา มันไม่ใช่ไง ผมก็งงอยู่ดีๆหนีผมไปกับลูกบุญธรรมเขา เลิกกันมีมือที่สามไหม ฟร้อง ไม่มีครับ บอกตรงๆมือที่สามไม่มีปัญหาก่อนเลิก1 วันคือผมมีปากเสียงกับพี่เอ เรื่องเอาลูกบุญธรรมกับเพื่อนมาที่บ้าน เหมือนพูดว่าผมเอาผู้หญิงที่มหาวิทยาลัยขึ้นรถ แต่ไม่ใช่ ผมก็เลยอธิบายว่าไม่ใช่ ผมก็เลยตัดสินใจบอกพี่เอเลยว่าผมไม่ชอบลูกบุญธรรมของเขานะ ผมเลยให้เลือกระหว่างลูกบุญธรรมกับผม ถ้าลูกบุญธรรมอยู่ที่บ้านผมจะไม่อยู่ ก็มีปากเสียงกันครับ จุดแตกหัก ใช่ครับ ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องเขาหมดตัวครับ กลัวคนมองภาพเราเปลี่ยนไปไหมหลังจากนี้ ฟร้อง ก็คงตามสังคมที่มองผมก็น้อยใจที่พี่เอบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้ น้อยใจทุกอย่าง ผมรักและกู้เงินให้ยอมเป็นหนี้ อยากบอกอะไรเขาไหมหรืออยากไกลเกลี่ย เราก็เป็นคนเคยรักกัน ฟร้อง เดี๋ยวค่อยพูดครับ เพราะผมพูดไม่ไหวแล้ว ฟ้องมาฟ้องกลับ ฟร้อง คงเป็นแบบนั้นครับ